ปัญหาที่มีข้อร้องเรียนกันมากนะคะว่าแนวทางการแก้ไขควรจะดำเนินการอย่างไรนะคะหลังจากวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือของค่าย dtac ขัดข้องไปประมาณ 65 นาทีนะคะเรื่องนี้ทางผู้บริโภคเองก็ร้องเรียนเข้ามาถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงมาตรการที่ทางกสทช.ควรจะดูแลจาก dtac และ dtac ควรที่จะเดินหน้าแก้ไขความเสียหายเรื่องนี้อย่างไรวันนี้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะพูดคุยกันนะคะมีคุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศาค่ะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมร่วมรายการนะคะพร้อมกับคุณอิทธบูรณ์อ้นวงศาค่ะหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและในสายโทรศัพท์นะคะเรามีคุณดามสุคนธทรัพย์ค่ะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มกิจการองค์กรบริษัท Total Access Communication จำกัดหรือ dtac ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณดามด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณดามคะเริ่มจากคุณดามก่อนเลยนะคะเรื่องของสัญญาณ dtac ที่ขัดข้องไปเมื่อ 28 สิงหาคมตกลงความเสียหายผู้บริโภคที่ถูกกระทบมีจำนวนเท่าไหร่คะสรุปได้ไหมคะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเกิดจากตัวเราเตอร์ตัวหนึ่งที่มันไม่ทำงาน อย่างที่มันควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เรา พบว่าถูกผลกระทบเนี่ยนะครับ เสียงมันจะก้องมากเลย
ได้ยินชัดเจนไหมคะ
เสียงมันจะก้องมากนะครับ
ค่ะทางเราได้ยินคุณดามชัดค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่ถูก ครับผม
พูดได้เลยค่ะ
ครับกลุ่มลูกค้าที่ถูกผลกระทบเนี่ยนะครับ เราประมาณการว่าอยู่ ในจำนวนประมาณ4ล้านหมายเลขนะครับ ซึ่ง4ล้านหมายเลขนี้อยู่ใน2ช่วงเวลาคือว่าเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเศษนะครับถึง 11 นาฬิกา 20 นาทีแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ ประมาณเที่ยงถึงเที่ยง 45 นะครับคือโดยเฉลี่ยแล้วก็คือว่ามันเป็น2ช่วงคือช่วงเวลาประมาณ30 20ถึง30 นาทีนะครับ
ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า กระทบลูกค้าของเราประมาณ4ล้านหมายเลขเนี่ยเราก็มองว่า ไม่น่าจะเป็นทั้ง4ล้านหมายเลขที่เขาใช้โทรศัพท์ในช่วงเวลานั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราถึงมองว่าวิธีการที่เราชดเชยลูกค้าของเราโดยมอบ 100 นาทีให้กับ ลูกค้าประเภทรายเดือนแล้วก็ 80 นาทีให้กับลูกค้าประเภท บัตรเติมเงินเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
คือเวลาที่เราให้เนี่ยเป็นประมาณ 10 เท่าของการใช้งานจริงของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะคุณดามที่มีคำถามกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการได้รับมาตรการชดเชยเยียวยาเนี่ยต้องโทรเข้าไปที่
ตอนนี้ ครับผม
call center ต้องโทรเข้าไปที่ dtac แล้วบางคนก็โทรไม่ติดนะคะตรงนี้คิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอคะกับมาตรการเยียวยาที่เกิดขึ้น
ไม่เหมาะสมแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขนะครับแล้วก็จะสามารถทำให้ลูกค้าของเราโทรเข้ามา แจ้งได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยในประมาณสักอีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบนะครับถึงมาตรการที่เรา จะสามารถช่วยเหลือให้ลูกค้าของเราเนี่ย โทรเข้ามายัง หมายเลขบริการลูกค้าเนี่ยได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ สาเหตุจริงๆที่สัญญาณขัดข้องในครั้งนี้ได้มีการได้ตรวจสอบไหมคะว่าเกิดจากอะไรแน่นะคะ
อย่างที่เรียนว่ามันเป็นตัวเราเตอร์นะครับคือตัวที่ รับสัญญาณเพื่อส่งต่อให้กับระบบของเรานะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้มันชำรุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการสับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ตอนนี้ระบบของเรา ก็ทำงานเป็นปกติทุกประการแล้วครับ
ค่ะ มีคนแจ้งว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสัญญาณในของอุปกรณ์น่าจะแจ้งลูกค้าให้ทราบล่วงหน้าตรงนี้ dtac คิดว่าควรจะแจ้งล่วงหน้าไหมคะ
คือเราคุยเรื่องนี้กับทางกสทช.หลายครั้งนะครับที่ผ่านมาคืออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันอยู่กับ ตัว อยู่ที่สถานีสวิตชิ่งของเราที่รังสิตอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อมันมีการชำรุดนะฮะเราก็มีการเปลี่ยนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันอังคารนะครับ
ค่ะค่ะคุณหมอประวิตรมีอะไรที่อยากจะสอบถามทางคุณดามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เข้าใจว่าเราคงรอฟังข่าวเรื่องมาตรการเยียวยาผู้บริโภคซึ่งสร้างภาระให้พวกน้อยลงนะครับทำให้พวกเข้าถึงสิทธิ์ได้มากขึ้นครับ
ค่ะคุณดามตรงนี้อยากจะตอบคุณหมอยังไงบ้างไหมคะเรื่องของการดูแลผู้บริโภคนะคะ
ครับคือ คุณหมอประวิตรเนี่ยแล้วก็คุณอิทธบูลนะครับเราก็เข้าใจว่ามองถึงผลประโยชน์ของ
ค่ะ
ลูกค้าหรือผู้บริโภคเป็นหลักนะครับซึ่งก็เป็นแนวความคิดเดียวกันกับทางบริษัทซึ่งเราเองก็จะพยายามหาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดที่ดีที่สุดที่จะทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสิทธิ์ของเขาได้อย่างที่คุณหมอเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะมีประเด็นเรื่องค่าปรับนะคะที่มีข่าวมาว่ากสทช.อาจจะปรับเป็นวงเงิน 20-30 ล้านบาทตรงนี้คุณหมอประวิตรจะคุยกับคุณดามยังไงคะ
ต้องเรียนให้ทราบว่านั่นเป็นแค่ตัวเลขประมาณการนะครับแต่โดยข้อเท็จจริงในการกำหนดค่าปรับทางปกครองเนี่ยต้องมีฐานการคำนวณ อย่างเช่นความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกว้างขวางแค่ไหนรุนแรงแค่ไหนนะครับกระทบต่อการกำกับดูแลแค่ไหนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพอคำนวณเสร็จก็จะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนจะเป็นแสนเป็นล้านเป็น10 ล้านเนี่ยแล้วแต่ข้อเท็จจริงครับคงไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าว่าถ้าเจอ dtac จะปรับ30 ล้าน ถ้าเจอเจ้าอื่นจะปรับมากหรือปรับน้อยไม่ใช่เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันครับ
ค่ะทาง dtac ตรงนี้ได้เตรียมตัวยังไงบ้างคะกับเรื่องค่าปรับที่อาจจะต้องมีการชดเชยอะค่ะ
ครับผมได้เรียนผ่านสื่อตลอด2วันที่ผ่านมานะครับว่า ทางกสทช.เองเนี่ยท่านมีหน้าที่ในการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจโทรคมนาคมนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันท่านเองท่านก็มีหน้าที่ที่จะดูแลผลประโยชน์ของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยเราก็ได้แต่เพียงที่จะเข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงให้ท่านได้ทราบนะครับส่วนการที่ท่านจะพิจารณา ว่าปรับหรือไม่ปรับหรือจะปรับอย่างไรเนี่ย เราขอให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางกสทช.ครับซึ่งเราก็พร้อมที่จะ น้อมรับฟังการตัดสินใจของท่านนะครับ
ค่ะทางคุณอิทธบูลคะวันนี้มีทางผู้ร้องเรียนมาพูดคุยกับทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเยอะพอสมควรนะคะจะคุยกับคุณดามยังไงคะ
ครับ คืออย่างที่ทราบกันปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงเป็นมาหลายครั้งคือแล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับแต่ก็มีเจ้าอื่นอยู่ด้วยเนี่ยแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยทางผู้ให้บริการโดยตรงเนี่ยจะมีช่องทางหรือวิธีการอย่างไรที่จะแจ้งให้ทราบว่ากำลังเกิดปัญหาขึ้น
ค่ะ
แล้วให้ผู้บริโภคเนี่ย มีทางเลือกในการแก้ไขสถานการณ์ของตัวเองหรือจะดำเนินการอย่างอื่นเนี่ยก็เลยอยากทราบว่าในช่วงที่ทาง dtac นี่นะฮะรับทราบว่าเกิดปัญหาและมีการแจ้งให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับทราบถึงปัญหาดังกล่าวเนี่ยมีการดำเนินการอย่างชัดเจนหรือเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะคุณดามคะ
ครับในวันอังคารนะครับหลังจากที่เราทราบว่าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเราก็ได้ส่งข้อความขึ้นทางเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็ ขึ้นทาง Twitter ของบริษัทนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะปรับปรุงในส่วนนี้ครับคุณอิทธบูลครับ
ครับครับ
คือเราทราบว่าการให้ข้อมูลกับผู้บริโภคการให้ข้อมูลกับลูกค้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งคุณหมอประวิตรเองก็เคยเตือนเรามา ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามปรับปรุงเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้นแล้วก็ให้รวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับถามต่ออีกหน่อยนึงคือแล้วได้มีการส่งข้อมูลเนี่ยไปที่กสทช.หรือเปล่าครับในเรื่องของปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้จะโยงไปที่การทำหน้าที่ของกสทช.เช่นกันในเรื่องของการ
ค่ะ
เชื่อมโยงหรือส่งข่าวต่อเพราะตามจริงกสทช.ก็มีอำนาจในการที่แจ้งผ่านทางสื่อสายหลักด้วยซ้ำไป
ค่ะเชิญคุณดามค่ะ
ครับในบ่ายวันเดียวกันเนี่ยนะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับหลังจากที่กสทช.ทราบว่าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะครับทางกสทช.ก็ได้เชิญทางบริษัทเข้าไปในวันเดียวกันช่วงบ่าย 4 โมงนะครับซึ่งเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคของเรา เข้าไปชี้แจงนะครับถึงเหตุขัดข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการประสานงานกับทางกสทช.เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องรายละเอียดเท่านั้นเองที่ต้องรอถึงบ่าย 4 โมงที่จะเข้าไปชี้แจงกับทางกสทช.ครับ
ค่ะ คุณดามคะในภาพรวมมีคนแสดงความเป็นห่วงนะคะว่า ขณะนี้ dtac สัญญาณล่มครั้งใหญ่ๆเนี่ย5 ครั้งแล้วจะมีรับประกันไหมคะว่าจะไม่เกิดสัญญาณล่มแบบนี้อีกนะคะ
คือผมเรียนได้แต่ว่าเราจะทำงานของเราให้ดีที่สุดนะครับในการที่จะให้บริการที่ดีที่สุดของกับลูกค้าของเรา คือใน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เคยเรียน ทั้งลูกค้าของเราแล้วก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องหลายหลายโอกาสนะครับว่า ทางบริษัทเนี่ยภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเราน่าจะมีระบบที่ทันสมัยที่สุดในประเทศนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดระบบของเราทั้งหมดทั่วประเทศนะครับซึ่งขอเรียนว่าเป็นผู้ประกอบการรายเดียวที่ทำการอัปเกรดในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในสิ้นปีนี้เราก็จะทำเสร็จสิ้นทั่วประเทศแล้วก็จะเป็นระบบที่ พร้อมที่จะรองรับ 3G และ 4G
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดามคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเป็นเสียงของคุณดามนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ dtac นะคะพูดคุยกรณีสัญญาณขัดข้องเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวจะคุยต่อนะคะกับทั้งคุณหมอประวิตรและทางคุณอิทธบูลนะคะฟังข้อชี้แจงซึ่งคุณหมอเองก็คงจะได้คุยกับผู้บริหารของทาง dtac ไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะคิดว่าจากนี้ไปกสทช.เนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรคะเพื่อดูแลกรณีนี้
ต้องเรียนให้ทราบว่า ทุกครั้งที่เกิดเหตุขัดข้องเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คืออันที่หนึ่งให้แก้ไขโดยทันทีเร็วที่สุดนะครับอันที่สองให้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งผลกระทบและแนวทางในการเยียวยาแก้ไขปัญหาถ้าสามารถทำได้เนี่ยปัญหาเฉพาะหน้าก็จะทุเลาเบาบางส่วนในระยะยาวก็คือว่าจะทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก นะครับยกตัวอย่างเช่นที่ ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเกิดสายไฟเบอร์ติกขาดทั้งสายหลักและสายสำรอง dtac ประกาศว่าจะวางสายที่3ถ้าทำแล้วมันช่วยได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นเกิดจากระบบเราเตอร์ที่อย่างที่ทาง dtac ชี้แจงเนี่ยก็ต้องถามว่าเอ๊ะมันมีระบบในการตรวจสอบเราเตอร์เป็นประจำก่อนไหมก่อนจะชำรุดถ้ามีต่อไปปัญหานี้ก็น่าจะไม่เกิดครับ
ค่ะอย่างกสทช.เวลาเข้าไปตรวจสอบเรื่องของระบบสัญญาณต่างๆของค่ายมือถือต่างๆนะคะมีกฎที่ระบุไหมคะว่าถ้าจะปรับจะเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต้องบอกให้ผู้บริโภครับทราบล่วงหน้า
ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุ dtac ล่มเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ไขสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขอนุญาตกับทุกราย ก็คือเงื่อนไขที่ว่าถ้าจะปรับปรุงระบบ ต้องแจ้งแผนที่กสทช.ก่อน 1 ต้องแจ้งให้ผู้บริโภครับทราบก่อน 2 และ 3 ก็คือว่าถ้าบังเอิญปรับปรุงแล้วเกิดอุบัติเหตุ โครงข่ายล่ม ภายใน 30 นาทีถ้าแก้ไขไม่ได้ต้องแจ้งต่อสาธารณะ แต่ครั้งนี้ dtac ชี้แจงว่าไม่ใช่การปรับปรุงระบบ dtac ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จากการดูที่เรียกว่า activity log ในคอมพิวเตอร์ว่าไม่มีการไปแตะต้องมัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่เข้าเงื่อนไขนี้ เราอาจจะต้องหาช่องทางใหม่ในการมาคุยกันใหม่ว่า ต่อไปเนี่ยถ้าล่มแม้จะไม่มีใครทำอะไรก็ตามแต่ ถ้าแก้ไขไม่ได้ภายใน 30 นาทีน่าจะต้องแจ้งผู้บริโภคทราบ เพราะหลายคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอย่างกรณีนี้กสทช.ต้องเข้าไปตรวจสอบในเชิงเทคนิคไหมคะว่าเป็นอย่างที่ dtac ชี้แจงหรือเปล่าว่าเกิดปัญหาจากเราเตอร์นะคะ
ทุกครั้งที่ผู้ประกอบการส่งข้อมูลมาเนี่ยเราต้องมีการสอบทานว่าจริงหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่แจ้งว่าไฟเบอร์ออปติกขาดที่ภาคใต้และภาคเหนือ เราส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลย เพื่อจะดูว่ามันขาดจริงนะครับ เช่นเดียวกันครั้งนี้ถ้า dtac ส่งข้อมูลมา เราก็คงต้องลงไปตรวจสอบที่รังสิตว่าตกลงไปที่อุปกรณ์และอุปกรณ์มีการเปลี่ยนจริง มีเห็นชัดๆว่าอุปกรณ์ที่ชำรุดเนี่ยมันชำรุดจริงครับ
ค่ะ มองจากมุมผู้บริโภคนะคุณเอกบูลย์ถ้าบริษัทแจ้งล่วงหน้าจะช่วยบรรเทาความรู้สึกไม่ดีหรือว่าตะขิดตะขวงใจของผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ คือการให้ข้อมูลข่าวสารกับผู้บริโภคเนี่ยถือเป็นหน้าที่สำคัญในการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคเลยถือว่าเป็นด่านแรกเลยนะครับว่าคุณจะให้บริการอะไรจะดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือการบอกข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญประการแรกเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะต้องดำเนินการในการแก้ไขเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็มีการแบ่งงานกันทำอยู่แล้วนะครับคุณสามารถซื้อ ตัวโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้เยอะแยะมากมายนะฮะช่องทางในการสื่อสารของคุณเนี่ยมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางการสื่อสารเนี่ยจึงมันน้อยเกินไปที่จะบอกว่าได้เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของตัวเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีการเชื่อมต่อหรือมีที่เรียกว่า connection ทางด้านสื่อสายหลักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยุก็ดีทางด้าน
ค่ะ
สื่อมวลชนต่างๆก็ดีเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข่าวประชาสัมพันธ์ไปได้ออกไปได้ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ก็บอกล่วงหน้าเลยถ้าจะปรับระบบนะคะ
การแจ้งข้อมูลเนี่ยจึงไม่ใช่เพียงแค่ว่าทำตามที่บอกว่ากฎหมายบอกว่าให้คุณประชาสัมพันธ์และประชาชนทราบแต่ต้องหมายถึงว่าคุณต้องดูว่ามันสามารถประชาชนสามารถเข้าถึงในการประชาสัมพันธ์ของคุณหรือไม่เพราะนั้นก็ต้องนึกถึงเลยว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์เนี่ยก็มีคนจำนวนหนึ่งแหละที่ผมว่าเยอะกว่านะฮะที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมีคนฟังวิทยุอยู่จำนวนมากที่กำลังขับรถอยู่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรับฟังข้อมูลข่าวสารว่าอ๋อกำลังเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบอย่างในโฆษณาเนี่ยเกิดเหตุแบบฉุกเฉินมากนะแล้วต้องการใช้คลื่นสัญญาณดังกล่าวมาแล้วคุณไม่ได้บอกเขาเนี่ยแล้วเขาจะมีทางป้องกันอย่างไรอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญมากคือไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในภาวะห้องพูดคุยกันปกติไม่เป็นไรแต่ว่าจะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่มันมีจำเพาะหรือมีวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้เตรียมตัวล่วงหน้าว่าจำเป็นที่ต้องเอาซิมของตัวอื่นเข้ามาใช้ร่วมด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะ
เรื่องการคำนวณค่าปรับเนี่ยก็ดูแล้วเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเพราะว่าคงจะเป็นบทเรียนให้กับบริษัทที่ให้สัญญาณผู้บริการโทรศัพท์มือถือค่ายอื่นๆด้วยอย่างกรณีของ
ครับ
dtac เนี่ยจะคำนวณยังไงคะคุณหมอคะ
คือโดยหลักที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานกสทช.ก็เคยปรับกรณีอื่น อย่างเช่นกรณีไม่จดทะเบียนซิมนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เติมเงินแล้วหมดอายุทั้งที่กฎหมายห้ามหมดเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลว่าอันที่1บริษัทได้ประโยชน์จากที่ไม่ควรได้เนี่ยเท่าไหร่ อันที่2มีผลกระทบต่อสาธารณะมากน้อยแค่ไหนนะครับอันที่3ผลกระทบต่อการกำกับดูแลว่าทำให้ความศักดิ์สิทธิ์มันลดลงหรือเปล่าแล้วก็คำนวณออกมาที่ผ่านมาต้องเรียนอย่างนี้ครับโดยส่วนใหญ่ค่าปรับจะอยู่หลักหมื่นถึงหลักแสนถ้าจำกัน
ต่อวันเหรอคะ
ต่อวันครับถ้าจำกันได้เนี่ยกรณีคงสิทธิ์เลขหมายเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเราปรับวันละประมาณ 130,000 หรือ 160,000 ครับแต่ครั้งนี้ที่ทางท่านเลขาให้สัมภาษณ์ว่า 20-30 ล้านเนี่ยผมเข้าใจว่าข้อเท็จจริงต้องเอาตัวเลขมาดูไม่ใช่อยู่ๆคาดการณ์ได้เองว่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นกับค่ายมือถืออื่นๆมีไหมคะคุณหมอเรื่องสัญญาณล่มสัญญาณขัดข้องเนี่ย
วิธีที่เราจะรู้คือต้องเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะครับทางเทคนิคแล้วก็วิธีที่จะรู้ง่ายที่สุดถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตเข้าไป search นะครับพิมพ์คำชื่อค่ายจะค่าย dtac หรือ True ได้ตามคำว่าล่ม หรืออีกวิธีก็คือเข้าไปดูที่ Facebook ของแต่ละบริษัทจะพบว่ามีการร้องเรียนเรื่องเหตุขัดข้องเป็นพื้นที่ยกตัวอย่างที่ลำปางที่ชลบุรีหรือเมื่อวานเนี้ยก็มีเหตุที่ไฟเบอร์ออปติกขาดภาคตะวันออกของเครือข่ายหนึ่งใช้ไม่ได้เป็นภาคเลยพวกนี้จริงๆเป็นเรื่องที่มีเป็นปกติ เพียงแต่ว่าพื้นที่อาจจะไม่กว้างขวางเท่ากับที่เคยเกิดกับ dtac ผู้ที่เดือดร้อนอาจจะเป็นหลักแสนไม่ใช่หลัก4ล้าน5ล้านหรือ10ล้านอย่างที่ dtac เกิดขึ้น
ค่ะ
เลยทำให้เราไม่ได้สนใจมันแต่ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เกิดกับทุกเครือข่ายแล้วคนที่ประสบเหตุเนี่ยจะรู้ดีว่าคือความเดือดร้อน
ค่ะผู้บริโภคควรจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติไหมคะคุณอิฐมูลคะ
ไม่ควรผมคิดว่าไม่ควรแล้วก็ตัวผู้ประกอบการก็ไม่ควรที่คิดว่าเป็นเรื่องปกติว่าถ้าประชาชนไม่รับทราบหรือไม่พูดกันปากต่อปากหรือไม่มีการขยายผลแล้วจะทำให้เรื่องเงียบไปแล้วไม่มีการเยียวยาในความเสียหายผมคิดว่าเมื่อเกิดความเสียหายหน้าที่ของผู้ประกอบการเนี่ยหนึ่งคือต้องแจ้งให้ทราบนะฮะตรงไปตรงมาอันที่สองก็คือพยายามหาวิธีการแก้ไขให้มันกลับมาทำงานได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับอันที่สามก็คือมาตรการในการเยียวยาในความเสียหายที่เกิดขึ้นอันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานของการประกอบการที่ดีในความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคถึงแม้ว่าผู้บริโภคจะไม่ได้ร้องขอก็ตามแต่บริษัทเนี่ยก็ควรที่จะเสนอออกมาในเรื่องของมาตรการเยียวยาในความเสียหายหรือกรณีของ
ค่ะ
dtac เนี่ย จะว่ามากหรือน้อยอะไรก็แล้วแต่อาจจะวัดจากการตอบสนองของผู้บริโภคที่พยายามโทรเข้าไปนะตามช่องทางที่ผู้ประกอบการให้จะได้เห็นว่าพอโทรเข้าไปนี่แสดงว่าประชาชนเขาขานรับนะครับนะจะขานรับหรือจะโทรเช็คข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าพอโทรไปพร้อมกันก็ระบบก็ล่มโดยทันทีอย่างนี้ก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จะต้องรีบทำในเรื่องของมาตรการเยียวยาแล้วก็เปิดช่องให้ผู้บริโภคเนี่ยแสดงถึงความเสียหายของเขาด้วยคือเขาอาจจะมีความเสียหายที่มากกว่าที่ผู้ประกอบการเสนอมานะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ที่จะสนอง
ค่ะ ค่ะ
ในความเสียหายของตัวเองเนี่ยหรือแสดงความเสียหายของตัวเองนะฮะว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างแล้ว
ควรจะบ่นให้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
บริษัทควรรับฟังครับตามจริงแล้วในหลักกฎหมายของกสทช.เนี่ยซึ่งมาตั้งแต่กฎหมายของกทช.เนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องจัดตั้งหน่วยรับเรื่องร้องเรียนนะครับไม่ใช่ call center นะฮะคนละหน่วยกันนะฮะ call center เนี่ยเหมือนพวกขายสินค้าขายบริการขายโปรโมชั่นแต่หน่วยเนี่ยคือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนโดยเฉพาะซึ่งมีอยู่ทุกบริษัทแต่บริษัทมักไม่ค่อยประชาสัมพันธ์เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์โทรที่ฟรีแต่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้แต่เบอร์ call center ซึ่งหลายบริษัทเนี่ยมักจะเก็บค่าโทรแล้วก็พบว่าการใช้ช่องทางโทรเข้าไปเนี่ยในการติดต่อบริษัทเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าต้องรอสายกันเจ้าหน้าที่ไม่ว่างแล้วก็ฟังโฆษณากันก็ทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มมากขึ้นก็คือเสียเวลาในการติดต่อและบางครั้งก็คือโทรไม่ได้ติดต่อไม่ได้อันนี้ก็คือว่าอยากจะเห็นว่ามันควรจะมีมาตรฐานแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
คือผู้บริโภคเลือกใช้บริการของคุณเนี่ยเพราะเขามีความเชื่อถือมีความภักดีต่อยี่ห้อหลายคนเนี่ยก็ยังมีความเชื่อมั่นนะฮะฟังกระแสคือไม่อยากเปลี่ยนนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยให้โอกาสผู้ให้บริการแล้วเพราะฉะนั้นผู้ให้บริการเนี่ยจะตอบแทนน้ำใจของผู้บริโภคอย่างไรที่มีมาตรฐานที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถยอมรับร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าดูมาตรการในเชิงในขั้นเด็ดขาดกว่านี้นะคะที่จะเอาจริงเอาจังกว่านี้ถ้ามีสัญญาณล่มเครือข่ายขัดข้องแบบนี้ในอนาคตจะต้องถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการเลยไหมคะคุณหมอคะ
จริงๆโดยหลักต้องมองอย่างนี้ครับถ้ามันเกิดเหตุที่เป็นประจำแล้วแสดงว่าบริษัทไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย มาตรการลงโทษตามกฎหมายก็คือการพักใช้หรือเพิกถอนอนุญาตหลีกเลี่ยงไม่ได้
กสทช.สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับแต่ตอนนี้เราต้องชั่งผลกระทบเพราะยกตัวอย่าง สิ่งที่ dtac กล่าวอ้างว่ามีลูกค้าอยู่20สมมติ26ล้านคน แล้วเมื่อวันเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเกิดเหตุผลกระทบ4ล้านคน เราก็บอกว่าเกิดซ้ำๆเนี่ยเราขอพักใช้หรือเพิกถอนอนุญาตจากคนที่ใช้งานไม่ได้4ล้านคนจะขยายทันทีเป็น26ล้านคนพอเราพักใช้ปุ๊บ26ล้านคนจะใช้ไม่ได้เลยผลกระทบก็จะเกิดรุนแรงตามมาดังนั้นเนี่ยการพักใช้หรือเพิกถอนเนี่ยต้องดูที่ความสมเหตุสมผล เราก็เลยเชื่อว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีการประมูลใบอนุญาต 3G ใหม่ ช่วงปีแรกๆลูกค้ายังไม่เยอะจะมากล่าวอ้างลูกค้าเป็นตัวประกันไม่ได้ ถ้า 2-3 ปีแรกลงทุนไม่ดีคุณภาพห่วยมันก็พักใช้เพิกถอนกันไปเลยแล้วให้เจ้าใหม่มีโอกาสมาให้บริการแต่ถ้าผ่านไปหลายปีเขามีลูกค้าสะสมอย่างที่บอก20-30 ล้านเนี่ยใครจะพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยต้องคำนึงถึงผลกระทบทางสังคมอย่างรุนแรงครับ
ค่ะ
คือผมอยากจะพูดเสริมในส่วนที่พอคุณหมอพูดถึงเรื่องของผู้บริโภคถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยตามจริงเราก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเลขหมายเปลี่ยนย้ายเวลามันเกิดปัญหาแต่ตอนนี้มันถูกล็อกไว้ด้วยค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนเลขหมายเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยเนี่ย
ค่ะ
ในสายตาของผู้บริโภคเนี่ยว่าทำไมไม่ใช่ความผิดของตัวเองเนี่ยแบบผู้ให้บริการมีปัญหานะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่อยากจะเปลี่ยนค่ายณเวลาเนี้ยนะครับ แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ90 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพื่อที่จะอ้าวถ้าเขากลับมาค่อยกลับมาใช้ อย่างเงี้ยมันจะสามารถใช้แก้ปัญหาได้ในกรณีที่เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้ให้เกิดอะไรขึ้นขอย้ายเปลี่ยนในช่วงเวลาขณะนี้ได้หรือไม่อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะค่ะ
นะครับ
เอาล่ะค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องตื่นตัวกันทุกฝ่ายนะคะทั้งผู้บริโภคผู้ให้บริการค่ายมือถือต่างๆนะคะรวมถึงกสทช.ที่ต้องดูมาตรการที่จะแก้ไขเยียวยาในระยะยาวนะคะสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการใช้บริการโทรศัพท์มือถือค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ และขอบคุณคุณดามนะคะที่ร่วมรายการกับเราตั้งแต่ช่วงต้นนะคะและทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ